สวัสดีนะท่าน นี่ชั้นวางของนะฮะ ชั้นวางของก็ทาสี ทั้งตัวด้านด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะไว้ง่ายใช้งานแบบยาวๆแบบปลวกไม่กินเลย ทาสีแบบนี้แล้วปลวกมันไม่ชอบนะทุกท่าน สีผสมทินเนอร์นะฮะนะปลวกมันไม่ชอบนะครับ มอดก็ไม่ชอบนะฮะ ชั้นวางของนี่ก็เดี๋ยวเอาไปให้บ้านเขียวนะทุกท่าน รับรองนะฮะไม่หายแน่นอนนะฮะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไม่เหมือนเพื่อน <laughs> ใครเอาไปนี่รับรองผมจำได้ ตัวนี้มันเป็นเหล็กนะทุกท่าน มีขาเป็นเหล็กหนึ่งอันนะที่เหลือเป็นไม้หมดนะมีเหล็กเสริมเหล็กเข้าไปหนึ่งอันนะฮะแล้วก็ซาเล้งผมก็ได้ต่อยาวออกมาถึงตรงนี้เลยนะความยาว ความยาวน่าจะ น่าจะประมาณเกือบสองเมตรนะทุกท่าน น่าจะประมาณเกือบ เกือบสองเมตรอะนะ เกือบเกือบนะ ความยาว ความยาวเท่ากับตัวมอไซค์นะ มอไซค์ยาวเท่าไหร่ก็ซาเล้งก็ยาวเท่านั้นเลยอ่านี่นะ ความใหญ่ความยาวนะทุกท่าน อันนี้ก็ทำที่นั่ง เผื่ออยากจะมานั่งตรงนี้นะทุกท่าน อืม ซาเล้งก็พร้อมจะใช้งานแล้วล่ะ ตรงนี้ใส่หลังคานะ เริ่มทำโครงหลังคา ไม่รู้พอหรือเปล่าเหล็กสองเส้นน่าจะไม่พอนะทุกท่าน สองเส้นนี่ทำหลังคามันต้องได้ถักเหล็กเยอะอยู่ น่าจะมีสามอ่ะ หรือไม่ก็สี่อ่ะ แต่อ่ะเดี๋ยวจะเร่งทำหลังคาให้เสร็จไปอะไรจีจี้อ่ะทุกท่านอ่ะมาตอบคำถามแล้วก็ขอบคุณนะ ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะฮะ ที่คอมเมนต์มาให้กำลังอกกำลังใจกันเพียบเลยนะครับ วันนี้ก็มี เอฟ ซี มาให้กำลังใจ แล้วก็บอกว่าอย่าอย่าหยุดทำนะ อะไรประมาณนี้ เอฟ ซี คอมเมนต์อย่าหยุดทำความดีนะทำต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ขอบพระคุณมากๆครับนะไม่หยุดนะฮะทุกท่านยังทำต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้นะครับผมกำลังทำซาเล้งเพื่อให้มันสะดวกสบายในการเดินทาง เพราะว่าอากาศมันร้อนนะ ช่วงนี้อากาศมันร้อนเราก็สงสาร นะสงสารคนบ้าเห็ดด้วยนะทุกท่านเวลาไปไหนมาไหนก็แดดร้อนนะครับแดดมันร้อนจริงนะทุกท่านเวลาเดินทางนะแดดร้อนหน้าดำคำเครียดกันเลยนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำหลังคาเนี่ยให้มันโอเคซะก่อนนะทำหลังคาซาเล้งให้มันโอเคนะฮะมันจะได้วิ่งไปลุยงานได้สะดวกหน่อยไม่ต้องร้อนนะฮะเออตากแดดมันร้อนนะทุกท่านผมคนขับเองผมก็ร้อนนะฮะผมก็เลยเอ๊ะเสร็จจากบ้านน้องอาร์มเนี่ยทำจริงจังแล้วเพราะว่าผมจะทำหลังคาซาเล้งเนี่ยตั้งแต่ก่อนที่จะมาทำบ้านน้องอาร์มอีกนะทุกท่านผมพูดไว้ตั้งนานแล้วว่าอยากจะอยากจะทำหลังคาไม่ได้ทำสักทีเนี่ยวันนี้ก็ทำบ้านน้องอาร์มเสร็จแล้วก็เลยขอเคลียร์ตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนไอ้เรื่องทำบ้านหลังต่อไปนะทำแน่นอนนะทุกท่านอ่ะผมก็ขออนุญาตนะเผยเลยแล้วกันเนาะว่าบ้านหลังต่อไปที่ผมจะทำเนี่ยผมก็ได้เห็นคอมเมนต์อะไรต่างๆแล้วก็บวกกับผู้ใหญ่ใจดีแนะนำนะครับสรุปนะฮะคือคือบ้านหลังต่อไปที่เราจะทำก็คือบ้านหลังเอ่อคุณยายเลี้ยงหลานนี่แหละคุณยายเลี้ยงหลานสามคนนี่แหละนะครับก็เบื้องต้นนะฮะจะไปซ่อมแซมหลังคาบ้านให้นะครับซ่อมแซมหลังคาบ้านให้ก่อนนะครับเอ้ยซ่อมแซมหลังคาห้องน้ำพูดผิดนะเมื่อกี้เบื้องต้นนะซ่อมแซมหลังคาห้องน้ำให้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับอยากให้บ้านหลังนี้มีฝาบ้านนะครับก็อาจจะใส่ฝาบ้านให้แล้วก็ทำเป็นห้องอ่าให้เด็กๆได้อยู่อย่างปลอดภัยเพราะว่าเด็กมีเด็กผู้หญิงเอ่อเด็กผู้หญิงสองหรือว่าหนึ่งนี่แหละผมก็จำไม่ได้ลืมแล้วเด็กผู้หญิงสองคนอ่ะแล้วก็เด็กผู้ชายหนึ่งอายุก็ประมาณสักปหนึ่งปสองอะไรประมาณนี้เออประมาณนั้นอะหรือว่าหรือไม่ก็โตกว่านั้นไม่รู้เหมือนกันปไหนนะเบื้องต้นนะฮะเท่าที่ได้คุยนะครับกับ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเนี่ยก็อยากให้ทำนะครับอยากให้ทำสิ่งที่ผมทำและทำได้เลยนั่นก็คืออ่าหลังคาห้องน้ำนะหลังคาห้องน้ำเนี่ยผมสามารถเอาเหล็กของเฮียปิงเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยไปทำได้เลยแล้วก็หลังคาของเฮียปิงเนี่ยไปทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีงบประมาณอะไรเยอะแค่มีน็อตมีอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็ไปทำได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวฝาบ้านนะครับ ถ้า เอฟ ซี คิดเห็นยังไงนะ อยากให้ทำอะไรยังไงก็สนับสนุนเป็นตัวเงินมาเนาะ หรือไม่ก็ซื้อไม้ฝามาให้ผม เดี๋ยวผมยินดีเป็นสะพานบุญในการติดตั้งให้นะครับ นะ ก็เผยเลยแล้วกันว่าแผนงานต่อไปเราจะทำบ้านหลังนี้นะครับ นะ บางคนก็บอกว่าให้ไปสำรวจหลังอื่นก่อน อาจจะมีหนักกว่านี้นะครับ คือเคส เคสตรงนี้เนี่ย คือเขามีเด็กนะทุกท่าน เขามีเด็กหลายคนนะครับ แล้วก็ความเป็นอยู่ของเด็กๆ ผมก็ได้ออกไปดู ออกไปสำรวจที่ทุ่งนา บวกกับสอบถามท่านอบต. แล้วก็สอบถามผู้ใหญ่บ้าน บ้านแม่ไวไฟที่เราไปใช้ แล้วก็ชาวบ้านเพิ่มเติมอีกคนอื่นที่ไม่ เราไม่รู้จัก เราก็สอบถามเขาแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ เท่าที่ผมฟังมาเขาไม่ได้โกหกอะไรนะครับ เขาก็พูดตามความจริงที่เขาพูดนะ ไม่มีอะไรปิดบัง ไม่มีอะไรโกหก ชาวบ้านบอกว่าสมควร ชาวบ้านส่วนใหญ่นะ บอกว่าสมควรที่อยาก อยากจะให้ช่วยเหลือหลังนี้ด้วย อย่างน้อยๆ ไม่ได้อะไร เขาก็บอกว่าขอแค่ได้ อ่า หลังคาห้องน้ำก็ยังดีนะ ผมก็โอเคนะครับ อย่างน้อยๆ ถึงช่วยอะไรไม่ได้เยอะ ช่วยในส่วนของหลังคาห้องน้ำก็ยังดี เพราะเด็กๆเริ่มโตแล้ว เวลาอาบน้ำอาบอะไรต้องแก้ผ้าอาบน้ำ เพราะว่าบ้านหลังอื่นเนี่ย เขาบ้านเขาสูง พอบ้านเขาสูงปุ๊บ เขามองลงมาก็จะเห็นห้องน้ำหลังเนี้ย ซึ่งเวลาเรานั่งถ่ายอะไรข้างในมันก็เห็น คนที่อยู่บ้านหลังสูงกว่า เขาก็มองลงมาเขาก็เห็นหมด เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ จะดำเนินการนะบ้านหลังนี้นะทุกท่านหลังต่อไปนะครับ แต่ผมขอเคลียร์ในเรื่องของหลังคาซาเล้งผมก่อนระดับแรกนะฮะ เอ่อ ทำหลังคาซาเล้งให้มันเรียบร้อยก่อน ค่อยไปลุยต่อนะทุกท่าน ไม่มีหยุดนะทุกท่านนะครับ ส่วนหลังต่อไปอาจจะหนักกว่านี้หรืออะไรก็ตามนะ ค่อยไปดูหลังต่อหลังต่อไปเนาะ หลังนี้ผมก็เอาเคลียร์เป็นหลังๆไปก่อน หลังนี้ก็น่าเห็นใจน่าช่วยเหลือ ไม่ควรที่จะข้ามเหมือนกันนะครับ ก็ช่วยกันไปนะทุกท่านนะครับ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะครับ ทำดีต่อไปนะครับ ถึงแม้ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะมากมาย ถึงไม่มีใครสนับสนุนนะ ไม่ผู้ใหญ่ใจดีบอก เออ ไม่ต้องทำฝาบ้านหรืออะไรก็ตาม อย่างน้อยๆก็ไปทำหลังคาห้องน้ำให้เขาซะ ให้มันเป็นกิจจลักษณะให้มันถูก ถูกต้องซะนะ เพราะว่าเห็นใจเพิ่นอยู่นะครับ เพิ่นเข้าห้องน้ำแต่ละทีมันก็มองข้างบนเขาก็มองลงมาเห็นนะ โอเคครับผมนะ ก็เผยแผนงานต่อไปนะครับ ไม่หยุดทำนะฮะ โครงการดีๆแบบนี้นะ น้อยคนที่จะทำนะทุกท่าน เพราะฉะนั้นผมขอทำไปเรื่อยๆนะฮะ เอ่อ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราไม่มีแรงหรือมี เอ่อ รุ่นใหม่มารับช่วงต่อนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะทุกท่าน ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ